ตอนนี้ทางวัดกำลังจะเทพื้นนะคะ ทุกคน เพราะว่าตรงนี้พอฝนตกนะคะฝนตกน้ำก็จะโหงวันนี้ พอทอวันนี้มันสูงค่ะ แต่ก่อนมันจะมีหูปองอยู่หัน นะคะ นะคะ มันเป็นผักแบบนี้เนาะนี่เขาก็จะเทลาดให้เป็นให้ให้นางพระเขาไปในปองนะคะให้สอดไปนี่ให้ได้นะคะ ทุกคนนี่ เพราะแต่ก่อนมันจะเป็นหลุมมันนี่ จะเป็นหลุม ค่ะวันนี้ประมาณนี้จะเป็นหลุมแล้วก็เพิ่นก็ปิดไว้น้ำก็ลงบ่ได้นะคะแล้วก็ท่อมันสูงนำ ท่อเขาสูงนะคะนี่ วันนี้ก็จะโหงวันนี้นะคะ โหงวันนี้เลยเรียบร้อยนะคะ ทุกคน นี่ โอ้ย บ่เห็นอย่างไรคนอันนี้เป็นสองสามแสนพุ่น เออ พอน้ำมันน้ำมันอันนี้มันแตกด้วยนี่ ปูนมันแตก นะคะ ประมาณนี้เลย นี่เพิ่นก็จะเทนะคะให้เป็นให้เขาลาดนะคะ ทุกคนให้บันนี้เพิ่นหนามบ่หงเนาะ นี่ค่ะทั้งสร้างเพิ่นก็ทั้งเฮ็ดทั้ง เฮ็ด อันนี้นั่นนะคะ ทุกคนศาลาเนาะ ไปทำศาลานะคะ ทุกคนแล้วก็นี่เพิ่นกำลังฉาบอยู่นะคะ นี่พอกำลังฉาบให้เสมอกัน พอน้ำบกแน่แล้วบ่นะ
สูบแล้ว
บกบกเติบอยู่ได้เนาะมันลงไปแน่แล้วเนาะ
สูบลงไปเหลืออยู่เพียงของเขา
เห็นของดีแล้วบ่
เห็นแล้วขึ้นไปอาทิตย์หนึงมื้อเช้า
<laughs> นะคะพอก็จะฉาบฉาบนะคะให้เพิ่นเสมอกันนะคะทุกคน นี่ อันนี้เป็นกิจกรรมที่ของวัดกำลังทำอยู่นะคะนี่ สร้างก็มีทั้งสองสร้างนะคะทั้งสร้างนี่ทั้งสร้างนี่นะคะพี่ นี่ นี่ค่ะประมาณนี้นะ แต่วันนี้ก็สิสัญจรยากเนี่ยพยายามขามไปทางนั้นลัดทางนั้นเอาเถอะค่ะทุกคนเดี๋ยวให้เพิ่นแห้งก่อนเนาะ นี่ค่ะทำวันเดียวก็เสร็จเฮ็ดแป๊บนึง นี่ค่ะฝากกดติดตามด้วยนะ ตอนนี้กำลังเทพื้นนะคะ ทุกคนหน้าร้านหนูเองนะเนี่ยค่ะ เพราะว่า น้ำตรงเนี้ยค่ะ ฝนพอฝนตกแล้วเขาก็จะไม่ไหลนะคะ ทุกคนเพราะว่าตัวท่อเขาจะสูงนะคะ
กำลังผสมแล้วก็สิเทพื้น
เนี่ยค่ะทางวัดก็เลยมาเทพื้นนะจ๊ะเด้อเนี่ยค่ะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ทุกคน เพื่อว่าฝนตกน้ำจะได้ไหลสะดวกเด้อค่ะเด้ออันนี้สร้างไปเฮ็ดไปเด้อค่ะ ทุกคน
คนให้มันแตกก่อนที่นั่นน่ะ
สร้างเหลี่ยมกรอบแต่เพิ่นสิไปเป็นสร้างเทพื้นนะคะ ทุกคน
คนให้มันแตกก่อน
ก็สิแบบทุลักทุเลนะคะนี่เพิ่นก็พ่อๆเพิ่นก็พากันมาเฮ็ดเด้อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ในการเทพื้นเด้อ
ผสมบ่มีสูตรเลยเด้
เทพื้นด้านหน้านะคะ ทุกคนให้เขาสูงขึ้นนะคะ เพราะว่าให้น้ำเขาจะไหลลงท่อได้อย่างสะดวกเด้อค่ะเด้อ ช่วงนี้ไผมากะ เขากำลังเทเด้อค่ะน่าจะเดินทางบ่สะดวกแหน่จักหน่อย นะคะต้องเดินอ้อมกันหน่อยนะคะ นี่ ร่วมโมทนาบุญกับพี่ๆทุกคนนะคะ ที่มาร่วมซอยกันเด้อ จากคลิปที่ หนูลงตอนที่เขาทำนะคะ ทุกคนตอนนี้ทำเสร็จแล้วนะคะ เห็นแล้วน้ำเขาก็จะไหลสะดวกนะคะไหลลงไปเลย แต่เขาอาจจะไปหงนี่จักหน่อยนึง นี่ค่ะ อาจจะเขาเป็นหลอกมาอาจจะมาหงนี่จักหน่อยนึงกับว่าเป็นอย่างเนาะแต่ว่าท่านี้ก็จะจะบ่เปียกบ่แฉะเลยค่ะนี่ จะบ่เปียกบ่แฉะบ่จืดนะคะ ทุกคนนี่ นี่ค่ะเห็ดแต่หมู่ว่านนะคะ ทุกคนนี่ ถ้ายางมากนี่ก็ยางมากสะดวกเลยล่ะค่ะเพราะว่าค่อนข้างแห้งแล้วเด้อแห้งเรียบร้อยแล้วจ้ะเพิ่นแกะบอกเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะแต่ว่าอาจจะมีน้ำ จักนิดหน่อยอยู่นี่ก็บ่เป็นหยังนะคะแต่ว่าตอนนี้แห้งนะคะ ทุกคนสามารถเดินได้นะคะ ทุกคนนะนี่ เป็นทางเข้าหน้าร้านหนูเองนะคะ ทุกคนแล้วก็ไปทางด้านนี้ก็จะเป็นแผงวัตถุมงคลของทางวัดนะคะ จะอยู่ตรงนี้เลย นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ แต่ก่อนน้ำหงนะคะฝนตกมาคือหงตลอดเลย น้ำท่วมขังเลยค่ะ เพราะว่าบนนี้เขาเขาตำแล้วก็มันหู้นะเขาสูงนะคะ ทุกคน ประมาณนี้นะ นะคะ เดินมาจากทางนี้ได้เลย สามารถเดินมาได้เลยนะคะ ถ้าไปทางด้านนู้นก็จะขึ้นเจดีย์หลวงปู่นะคะ แต่ว่าอย่าลืมบูชาดอกไม้ตรงเต็นท์ขาวนะคะ แล้วก็ขึ้นกับสรีระหลวงปู่ได้นะคะทุกคน ฝากกดติดตามด้วยนะคะ